แล้วแต่เขาจะคิดนะครับแล้วแต่เขาจะสร้างสถานการณ์เอานะครับเขาจะเดินทางไปหมากไหนทางไหนมันขึ้นอยู่กับเขานั่นแหละ เราคงจะพูดได้ประมาณนึงนะครับไม่ได้เยอะ แต่ถามว่าทางเราสู้มาแนวทางแรกๆนะถูกไหมแอดไม่รู้หรอกว่าถูกหรือเปล่าแต่ที่ออกมามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่เอาพูดง่าย ถ้าตรงๆไปตรงมาเนี่ย ชั้นต้นก็หลุดแล้วเอาจริงๆนะ ถ้าทำงานแบบตรงไปตรงมานะชั้นต้นก็หลุด เห็นไหม ทนายดังแกยังบอกเลยว่าใครทำก็ชนะเขาพูดอย่างนั้น <laughs> เขาพูดก่อนจะทิ้งทวนไปนะเขาบอกใครทำก็ชนะเขาพูดแบบนั้นเลย พอมาถึงชั่วโมงนี้ มันจะชนะได้ไงแม่งหายใจไอ้น้ำจะท่วมปากอยู่แล้วเนี่ยจะท่วมจมูกอยู่แล้ว จะชนะยังไง เขาอาจจะผิดคาดนะ โอ้ถ้าเขาย้ายไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยได้เจอได้คุยกันแน่งานเนี้ยได้คุยกันแน่ แต่อยู่คนละที่กันแค่นั้นเองเลยไม่ได้คุยกันถ้างั้นได้คุยแน่นอน ได้เจอกันแน่นอน คุณวรพรนะครับสวัสดีครับผมแม่น้องไอเพนนะครับสวัสดีครับผม คุณรัชนกนะครับ นี่แหละชัดเจนไหม คนเราก็ยังว่านะ มัน มีอะไรที่ ลึกๆอยู่นะครับ ระดับนี้เขาก็เดินเดินไม่สนใจใครแล้วเดินเดินเอาแนวทางเขาอย่างเดียว กลับไปเฉยๆไม่ได้ เพราะว่าการที่มาเนี่ยโอ้โหลงทุนไม่ใช่น้อยแอดรู้นะว่ามันเป็นโครงการใหญ่มากเป็นเรื่องราวที่ใหญ่มาก และระดับเล็กระดับใหญ่รวมมาอยู่ที่นี่หมดเลย ใช่ ก็ต้องทำหน้าที่คือชาวบ้านทั่วไปทุกที่แหละ ถ้ามีปัญหาในหมู่บ้านเนี่ยเขาช่วยกันทั้งนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ FC นะ บอกได้เลยว่า มันเป็นเรื่องปกติที่เขาช่วยกันมันไม่ใช่ปัญหานะครับมันเป็นเรื่องของการพูดง่ายๆว่ามีน้ำใจอ่ะ ถึงเขาจะไม่มีน้ำใจให้ก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าชาวบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้เขาก็มีน้ำใจให้เสมอเพื่อช่วยเอาแรงเขาช่วยหมดแหละ ขอแรงช่วยอย่างเงี้ยเขาช่วยหมดถึงไม่ขอแรงเนี่ยเขาก็ช่วยเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องหน้าสิ่วหน้าขวาน มันเป็นเรื่องความเป็นความตายอ่ะ มันจะต้องไม่ช่วยไม่ได้เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วคุณจะเมินเฉยเนี่ยแล้วอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้เขาต้องช่วย ช่วยทุกอย่างนะช่วยจนบรรลุลุล่วงไป สำเร็จอ่ะ แต่ เขา จะเห็นความดีหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ <laughs> นะ จะเห็นความดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี แม้กระทั่งขอบคุณ นะ อาจจะไม่ได้เห็นเลย นั่นไง เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ก็คือพูดง่ายๆเขาก็ช่วยครั้งนั้นครั้งเดียว FC ครั้งต่อไปก็คงไม่มีหรอก นะไม่มีที่เขาจะช่วยอีกแอดว่าเขาไม่ช่วยอีกแล้วล่ะ เขาเรียกว่า มันจบแล้ว คือมันจบแล้วล่ะเขาคงไม่ช่วยอีก เขาเคยช่วยมาแล้วไง ช่วยมาแล้วแล้วก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเลย ช่วยมาแล้วก็ สุดท้ายก็ว่ากันไปแหละ ต่อไปก็คืออย่าได้ฝันเลยจะได้ช่วยอีก ไม่ช่วยอีกแล้วคือครั้งสุดท้ายอ่ะ ขนาดงานทำบุญเขายัง คนที่ไปยังน้อยเลยยังไม่มีเลยเอาพูดง่ายๆคนที่ไปก็คือเพื่อนๆเขาแล้วก็ ญาติก็ไม่มีอะไรเลย น้อยมาก <coughs> ก็มีแค่นั้นมีแต่คนภายนอกเข้ามา ใครก็ไม่รู้ล่ะ เข้ามาเยอะแยะมากมายคนอื่นนะ ไม่เกี่ยวคนในหมู่บ้านคนภายนอกนั่งแต่อยู่บ้านตัวเอง <laughs> นะ เขายังไม่ชวนเลย คนในหมู่บ้านเนี่ยจริงๆงานในหมู่บ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเชิญหมดแหละ เชิญให้มางานเขาจะมีเรียนเชิญมาหมดแหละ ให้มางานกันแต่ว่าเขาไม่เชิญใครจะไปเขานั่งอยู่บ้านนะ นั่งอยู่บ้านนี่แทนที่จะสงบสงบไม่มีหรอก ต้องคอยหลบ ลูกหลงด้วยนะอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องหลบลูกหลง <laughs> พักเดียว เขาวิ่งไล่กันมาก็ต้องหนีอ่ะหนีเข้าห้องหนีกันขึ้นบ้านมั่ง ออกจากหลังบ้านไปนู่นไปนี่มาเพราะอยู่ไม่ได้พวกไล่มาไง ข้าวของพังหมด นะ ถามว่าใครรับผิดชอบไม่มีใครมา ยื่นมือเข้ามารับผิดชอบเลย รถหายทุกวันนี้ตามได้ไหมไม่ได้ ไม่รู้ไปไหนด้วยหายไปแล้ว เห็นไหมล่ะ ก็คงไม่ได้จัดอีกแล้วล่ะ FC นะเอสบอกได้เลยว่าคงไม่ได้จัดอีกแล้ว คงจัดครั้งนั้นครั้งเดียว เพราะครั้งนั้นมีคนช่วยเหลือไงคนช่วยเหลือแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีใครช่วยเหลือแล้ว ในหมู่บ้านก็ไม่เกี่ยวแล้ว เขาคงไม่ไปช่วยแล้วล่ะ เขากลัว <laughs> กลัวเหตุเกิดการเหตุซ้ำสองนะครับ เพราะว่างานมันไม่เล็กงานมันใหญ่ ก็ว่ากันไปนะครับ FC ทักทายกันนะครับ วันนี้ก็ผ่านพ้นไปอีกวันหนึ่งนะ คุยเรื่องนี้เรื่องพวกนี้คุยไม่จบหรอก ทำไมถึงไม่จบล่ะก็มันคุยคนละเรื่องกันน่ะคุยคนละเส้นทางไงคุยคนละมุมไงก็เลยไม่จบมันก็ต้องมีเรื่อง หักล้างในคำพูดของแต่ละคนใช่ไหมหักล้างอ่ะคุณมีความคิดเห็นแบบนี้คุณคิดเห็นไม่ถูกต้อง ก็เอามาอธิบายใส่กันสิถูกไหม เอามาอธิบายใส่กัน อย่างของเราเนี่ยเราอธิบายได้ทุกช็อตเลยนะทุกตัวเลยทุกช็อต อธิบายได้หมดเลย มันก็ต้องถามทางนู้นว่าเขาอธิบายได้ไหม อธิบายรายละเอียดลงมาได้ไหม เขาไม่ได้อธิบายรายละเอียดไงแต่ว่าของเราเราอธิบายรายละเอียดลงมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยเป็นระบบลงมาเลย มันต่างกันไหม FC ต่างกันนะแอดว่า ของเราอธิบายได้ของเขาอธิบายไม่ได้ก็ดูแต่ภาพรวมๆออกมา ภาพรวมๆแต่ก็อย่างว่าแหละ ทนายของเราคือมั่นใจ มั่นใจนะชุดแรกนะมั่นใจมาก นะ แกสู้ปุ๊บเนี่ย พอรู้ว่าแพ้ปุ๊บ แกบอกโอ้ เขาบอกเขามีความหวังเลยเพราะอะไร ไม่รู้แหละเขามีความหวังขึ้นมาเลยเขาบอกว่าต้องเอาแนวทางเดิมเขาว่างั้น แนวทางคือสู้เหมือนเก่า ในการให้สัมภาษณ์นะก็บอกสู้เหมือนเก่า สู้แนวทางเก่าแบบเดิมๆเห็นไหม เขาก็ยังแย้งอยู่บอกว่า จะไม่กลัวแพ้เหรอเพราะว่าชุดแรกครั้งแรกก็แพ้มาแล้ว แต่เขามั่นใจไงมั่นใจเกินร้อย ว่าจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นชุดใหม่หมดเลย แต่ออกมาในรูปแบบนี้แอดก็โอ้โหงงกับเขาเหมือนกันเนี่ย เขาก็คาดไม่ถึงนะแอดว่าเขาคาดไม่ถึงว่าจะออกในรูปแบบนี้ไม่มีใครคาดถึงดอก แอดก็ยังคาดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ย พลิกมากเลยนะพูดง่ายๆว่าพลิก คือพลิกเลยอะ พลิกล็อกอะ <laughs> พลิกล็อกอะ ยังคาดไม่ถึง ล็อกถล่มเลยล่ะไม่ใช่ล็อกถล่มธรรมดาล็อกถล่มเลยคาดไม่ถึงจริงๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะออกรูปแบบนี้ ก็ยังต้องสู้กันอีกต่อไปนะเหลือสุดท้ายแล้ว FC นะใจเย็นๆนะครับก็ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนะต่อไป ค่อยว่ากันนะจะเป็นยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วกัน แต่เราก็ยังเชื่ออยู่นะ เชื่ออยู่ว่ามันต้องมีความ ยุติธรรมบ้างละนะ ต้องมีความยุติธรรมบ้าง ต้องให้เห็นบ้างนะครับ ต้องอะไรคืออะไรต้องเห็นนะ FC ที่ผ่านมา ก็ขอภาวนานะครับว่าให้หลุดพ้นให้ได้นะในตรงนี้นะแอดว่า อยากจะให้แกได้ออกมานะ เดี๋ยวคอยดูอีกสักหน่อยนะว่าแกจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า ถ้าได้รับการประกันตัวก็ถือว่าโชคดีมากนะ โชคดีจริงๆเลยล่ะ ถ้าไม่ได้รับการประกันตัวนะแกจะไปอยู่อีกยาวเลย เป็นปีอ่ะ อยู่อีกเป็นปีเลยนะ ไม่ใช่น้อยอ่ะ เป็นปีกว่าเลยล่ะ <coughs> นี่แหละ FC คุณวีโวนะครับ คุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผม อ๋อเจอเสื้อเป็นคนร้ายเหรอก็ไม่รู้สิเขาตั้ง ไอ้นั่นเอาไว้แบบนี้ตั้งตุ๊กตาเอาไว้ไง นะเขาตั้งว่าใครเจอเสื้อคนนั้นแหละเป็นผู้ต้องสงสัย ก็หมายความว่าเขาไม่อยากให้หาเอาพูดง่ายๆอ่ะ <laughs> ฮะ เขาไม่อยากให้หาทำไมอ่ะ ถ้าไปพูดอย่างอื่นมันไม่ได้ไง ถ้าเป็นเราเนี่ยแอดก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเจอเดี๋ยวให้ไป1,000ไป มันมี ให้รางวัลเนี่ยมันก็ต้องมีกำลังใจทำแล้วถูกไหมล่ะกำลังใจหาแล้วไม่ใช่ว่าเวลาเดินเนี่ยเดิน มองท้องฟ้าอย่างเดียวมันไม่ใช่ไงถูกไหมถ้ามีรางวัลล่อใจเราก็ต้องมองต่ำสิมองที่พื้นสิ ใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่เขาออกมาตรการแบบนี้มาใช่ไหม เราก็ต้องส่องเราส่องดูที่พื้นด้วยพอเราเห็นปุ๊บเราก็ตีนเขี่ยกบไปเลยไม่เกี่ยว <laughs> ไม่มองอ่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ มันก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้หรอกนะครับเขาตั้งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยใครจะไปหาถูกไหมล่ะ ก็มีแต่คนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ถึงเห็นเขาก็ไม่พูด เขาก็ไม่พูดจะไปพูดได้ไงเดี๋ยวไปบอก ใครเป็นคนเจอเดี๋ยวเขาถามแบบนี้อีกซ้ำซวยอีก ซวยอีกโดนคดีอีกอ้าวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องไง เพราะฉะนั้นเขา ตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย <coughs> ไม่มีใครเจอหรือเจอแล้วเขาก็ไม่สนหรือเปล่าแอดไม่รู้หรอกนะ พอแอดขึ้นไปเนี่ย แค่ครั้งเดียวเองนะขึ้นไปบนภูครั้งเดียวเองขึ้นไปหาเห็ดกับเขาเนี่ย ครั้งเดียวก็ไม่ขึ้นไปอีกเลยไม่รู้ขึ้นไปทำไม คุณปณีรัตน์นะครับสวัสดีคุณ ลีลาวดีนะครับสวัสดีครับผม คุณวีโวด้วยนะครับผม คุณสิริกุลคุณยายพิกนะครับ ก็ว่าไปแหละนะเรายังไงได้ล่ะในเมื่อเขาออกกฎกติกาอย่าว่าแต่ไอ้เรื่องเสื้อเลย แค่เราพูดเรื่องพวกนี้ ชาวบ้านเขานั่งซุบซิบนินทากันเนี่ยไม่ได้นะ <coughs> เขาบอกไม่ได้ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะ มาพูดแบบนี้ลิขสิทธิ์ของเขานะเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวจะโดนคดี เพราะไปพูดเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยพูดเรื่องนี้ของเขาเนี่ยไม่ได้มันเป็นลิขสิทธิ์อยู่ เขามีลิขสิทธิ์เขาจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้ว ห้ามพูดเรื่องพวกนี้ ชาวบ้านก็ไม่กล้าพูด พูดลับหลังอาจจะพูดอยู่นะพูดลับหลังก็พูดได้อยู่ แต่พูดในคนทั่วไปเนี่ย เขาไม่พูดหรอก เขาจะเฉยๆเลยพูดออกสื่อออกอะไรเขาไม่ค่อยพูดหรอกเพราะอะไร เขาไม่อยากมีปัญหา เขาก็เฉยๆไป คือถ้าเรารู้เนี่ย FC นะ ถ้าเรารู้แล้วเราอยู่นิ่งเนี่ยเราไม่พูดอะไรเลย เท่ากับเราส่งเสริมให้คนทำผิดนะ FC นะ พูดกันตรงๆนะ